นมตรามะลิ ใหม่และสด ทุกทุกหยด รสดีเสมอ
ขาวข้นหวานมัน
วันนี้พลิกโฉมรถคันเก่าเถ้าแก่มะลิ เดินทางมาหาลูกค้าเก่าที่ใช้ผลิตภัณฑ์นมตรามะลิมายาวนานกว่า สิบ ปี ซึ่งเปิดขายอยู่ด้านหลังอาคารสินธรบนถนนวิทยุ นั่นก็คือร้านโรตีคุณอ๊อด
นมตามะลิใหม่และสด ทุกทุกหยดรสดีเสมอ ข้าวข้นหวานมัน
ผมมีโรตีธรรมดานะครับผมแล้วก็โรตีใส่ไข่โรตีกล้วยหอมโรตีผมเป็นโรตีโบราณโรตีกรอบนุ่มด้วยนะครับผมกรอบนอกข้างในนุ่มด้วยครับลองชิมได้ครับผมอร่อยแน่นอนครับ
เพราะเป็นลูกค้าคนพิเศษของเรามะลิใจดีรีบจัดการนำรถเข็นลดโลกร้อนคันใหม่มาให้ทันทีเลยครับ รถเข็นมะลิลดโลกร้อนคันนี้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งจะนำมาใช้กับอุปกรณ์ต่างๆภายในรถดังนี้ พัดลมประหยัดพลังงาน หลอดไฟประหยัดพลังงาน เพิ่มเสียงเพลงด้วย jingle box ป้ายไฟชื่อร้าน เพิ่มตู้กระจกวางของ และตกแต่งรถเข็นโดยรอบให้สวยงามอีกด้วย เท่านี้ก็พร้อมแล้วสำหรับเถ้าแก่มะลิคนใหม่ และวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากคุณชื่นจิตจารุเสรณี ผู้จัดการผลิตภัณฑ์บริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัด มาลองทำโรตีร่วมกับทางร้านอีกด้วย
ดีใจมากๆนะครับขอบคุณนมตามะลิมากๆครับผม
อยากชมรถเข็นสวยๆ ชิมโรตีอร่อยๆ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านโรตีคุณอ๊อดยินดีต้อนรับครับ